ไปนะคะจะพาไปดูที่เวียดนามนะคะ กรุงฮานอยค่ะ เขาได้มีศูนย์การค้าใต้ดินนะคะอยู่ใต้ดินค่ะใต้ดิน
อยู่ใต้ดิน
ขนาดใหญ่นะคะที่รวบรวมเอาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
ว้าว
มากมาย รวมถึงความบันเทิงด้วยไว้อย่างครบครันในที่เดียวค่ะเรียกได้ว่าเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ของชาวเวียดนามค่ะติดตามกันได้นะคะ
ครับ
จากรายงานของพี่อ้อแอ้ ภัสธิยาทองเฟื่องค่ะ
รอยยิ้มบนใบหน้าแสดงให้เห็นถึงความสุขและความผ่อนคลายของชาวเวียดนามที่กำลังเพลิดเพลินกับการเล่นน้ำ สวนน้ำแห่งนี้เป็นสวนน้ำในร่มที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดในเวียดนาม ตั้งอยู่ในศูนย์การค้าโรยัล ซิตี้ ศูนย์การค้าแห่งใหม่ในย่านแทงซวน ย่านเมืองใหม่ของกรุงฮานอย นอกจากสวนน้ำ ศูนย์การค้าขนาด 230,000 ตารางกิโลเมตรแห่งนี้ ยังมีสิ่งบันเทิงใจทุกรูปแบบ ทั้งลานสเก็ตน้ำแข็งที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในเวียดนาม สารพันร้านค้า ร้านอาหาร ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า และโรงภาพยนตร์ โรยัล ซิตี้ เปิดให้บริการตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว ปัจจุบันมีลูกค้ามาใช้บริการเฉลี่ยถึงวันละ 10,000 คน โรยัล ซิตี้ ถือเป็นศูนย์การค้าสัญชาติเวียดนามแห่งแรกของฮานอย เพราะศูนย์การค้าที่มีอยู่เป็นของต่างชาติ และไม่ครบวงจรเหมือนที่นี่ จึงไม่ยากที่สถานที่แห่งนี้จะชนะใจชาวเวียดนาม อย่างครอบครัวนี้ที่ขนกันมาเที่ยวทั้งครอบครัว
Gia đình chúng tôi thường xuyên đến đây. Khu du lịch là khu vui chơi này á là rất nhiều, ví dụ như là nó như một cái thành phố thu nhỏ ấy. Trong này ví dụ như là những đầy đủ tất cả mọi cái, đầy đủ không thiếu một cái gì hết.
หรือสาวคนนี้ที่บอกว่า แม้ที่นี่จะดูอลังการ แต่สินค้าและบริการไม่แพงอย่างที่คิด เงินเดือนของเธอใช้จ่ายได้สบาย
Chúng tôi cũng thường tới đây vào mỗi cuối mỗi tuần, khi mà sau những cái giờ làm việc căng thẳng thì thứ bảy hàng tuần hay chủ nhật chúng tôi thường ghé qua đây để sử dụng các cái dịch vụ giải trí vui chơi, ví dụ như là ăn uống hay là trượt băng nghệ thuật hay là xem phim. Đặc biệt là chúng tôi rất thích là xem phim. Về cái giá cả thì cũng không quá là cao so với cái mức thu nhập của chúng tôi, và chúng tôi cảm thấy nó cũng ok so với cái mức độ mà giải trí.
แม้จะตั้งใจให้เป็นสถานที่ช้อปปิ้งสำหรับลูกค้าชั้นสูง แต่ลูกค้าส่วนมากคือคนระดับกลางที่มีกำลังซื้อเพียงพอสำหรับจ่ายให้กับสินค้าและบริการในราคาที่สูงกว่าที่เคยจ่ายให้กับร้านค้าริมทาง การเกิดขึ้นของศูนย์การค้าขนาดใหญ่อย่างที่นี่ สะท้อนให้เห็นถึงฐานะทางเศรษฐกิจของคนเวียดนามที่ดีขึ้น และรสนิยมในการใช้ชีวิตที่เริ่มเปลี่ยนไป นอกจากนี้ ร้านค้าแบรนด์ต่างชาติที่ปรากฏอยู่เรียงราย รวมถึงห้างโรบินในเครือเซ็นทรัลของไทย ยังแสดงให้เห็นว่าเวียดนามกำลังเนื้อหอมในหมู่นักลงทุนชาวต่างชาติ เศรษฐกิจของกรุงฮานอยวันนี้กำลังเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อีกไม่นานเกินรอ ฮานอยจะก้าวเข้าสู่การเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญในประชาคม ASEAN ภัทยาทองเฟือง สำนักข่าวไทย อสมท รายงานจากกรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
ว้าว
เจ๋งอ่ะคือดีมากชอบตรงที่สวนน้ำในร่ม
น่าไป ใช่เหมือนกันเลย
สนุกโดยที่ไม่ต้องดำอ่ะ <laughs> ชอบแบบนั้นนะคะ
<laughs> คิดเหมือนกันเลยชอบตรงสวนน้ำนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าสถานที่แห่งนี้ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นห้าง Import เป็นห้างที่สร้างขึ้นเองดีเนาะเงินทองไม่รั่วไหล
ถูกต้อง ใช่ครับสุดยอดจริงๆ
เยี่ยมมากเลย
ครับผมสำหรับช่วงต่อไปนะเป็นช่วงของ Cloud Idea เชื่อว่าใครหลายๆคนก็ต้องจับตารอช่วงนี้อย่างแน่นอนครับติดตามชมหลังโฆษณาครับ